ได้เวลากับ SPORT NOW เช้าวันนี้ครับอยู่กับผมเช่นเคยภาคยุทธภาคเรืองไพศาลครับก่อติดข่าวกีฬาเช้าวันนี้ไปดูกันที่ความพร้อมของทีมบุรีรัมย์ครับขาดสองแข้งหลักในการบุกเยือนซานตงลู่เหนิงจากประเทศจีนในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ครับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัด สอง ครับซานตงลู่เหนิงจากจีนนั้นจะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยนะครับเกมแรกบุรีรัมย์นั้นพ่ายคาบ้านต่อ เอฟ ซี โซมาก่อน ศูนย์ต่อหก ส่วนซานตงลู่เหนิงนั้นบุกไปเอาชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา สองต่อหนึ่ง ครับเกมนี้กุนซือของทีมบุรีรัมย์ตัวแทนจากไทยนั้นอเล็กซานเดอร์กามาบอกว่าเกมที่แล้วทำผลงานได้ไม่ดีครับแต่ว่าพยายามปรับทีมปรับสภาพจิตใจนักเตะให้กลับมาให้ได้และมั่นใจว่าจะคว้าสามแต้มกลับประเทศไทยได้แน่นอนนะครับบอกว่าเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าทำไมบุรีรัมย์ถึงเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับแต่ว่าข่าวร้ายของบุรีรัมย์ในเกมนี้ก็คือจะขาดสองแข้งตัวหลักก็คือเดียโก้หลุยส์ซานโตกองหน้าดาวซันโวที่บาดเจ็บนะครับและสุเชากัปตันทีมที่ติดโทษแบนด้วยถือว่าทั้งคู่นั้นเป็นหัวใจของบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าทางด้านอเล็กซานเดอร์กามาก็บอกนะครับว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่นักเตะที่เหลือนั้นจะได้พิสูจน์ตัวเองในเกมนี้ ส่วนฝั่งผู้จัดการทีมซานตงรุ่นหนึ่งครับเป็นชาวบราซิลเหมือนกันนะครับมาโน่เมเนเซสได้บอกว่าตอนนี้ทีมมีการเตรียมตัวที่ดีมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าเกมที่แล้วจะเก็บชัยชนะเหนือทีมจากญี่ปุ่นมาได้แต่ว่าไม่เคยคิดจะประมาทบุรีรัมย์ครับแม้ว่าจะพ่ายมาขาดลอยต่อทีมจากเกาหลีใต้ หกต่อศูนย์ ก็ตามแต่บอกว่าบุรีรัมย์นั้นมีสถิติในการพัฒนาที่ดีขึ้นมาตลอดในหลายๆปีดังนั้นครับเกมนี้ต้องเตรียมพร้อมมากๆเพราะว่าชัยชนะนั้นเป็นเป้าหมายของทีมซานตงเสมอนะครับ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในเกมนี้ครับจะแข่งขันกันที่สนามจีหนานโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ระหว่างซานตงลู่เหนิงพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ตามเวลาประเทศไทยครับลุ้นกันในการบุกไปเก็บอย่างน้อยครับหนึ่งแต้มยันเสมอกลับมาให้ได้เพื่อมามีการต่อลมหายใจในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียกันต่อไปนะครับ